เอาแล้วเอาแล้วทุกคนชะโดชะโด นี่ เหยื่อเหยื่อเหยื่อชะโด หรือว่าปลากระพงไม่รู้นะ <laughs> ถ้าเจอตัวแน่ๆ ตกเหยื่อเป็นฮะตกปลากระบอกทำเหยื่อเป็น
ทางนู้นไม่มีเลยนะมีตรงนี้แหละ ทางนู้นเห็นเงียบกันหมดเลย อยู่แล้วนั่นน่ะ เริ่มอยู่ข้างบนนะ
เออ ยัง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 ให้แบ่งคอม เอาแล้วเอาแล้วทุกคนชะโดชะโด โอ้ยหลุด หลุดหลุด ไม่อยู่ ใจร้อนไปหน่อยวะ โอ้ ไม่ โอ้ทุกคน ดูดิ ใจร้อนไปหน่อย ว้ายเสียดาย ชีวิต ปลาเลยวันนั้นจะชะโดละ